หางโลเบส ออกแบบพิเศษ เตี้ย slope ตรงกลางให้เหมาะกับการใช้งาน ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ขอบคุณบริษัท บี ทู เจ เลือกใช้หางโลเบสอูเดซัน ทั้งสามเพลาและสองเพลาคันนี้นะครับ สองเพลา สั้น คล่องตัวสำหรับงานในเมืองช่วงล่างเป็นถุงลมด้วยนะครับคันนี้ ออกแบบ ผลิตตามการใช้งานจริงของลูกค้า สะพานท้ายหนึ่งตอน โปร่งใหญ่ คันนี้ช่วงล่าง ถุงลมนะครับ